สุขธรรมะสวัสดี ทุกท่านวันนี้ก็เป็นวัน เตรียมงานวันออกพรรษา ที่วัดสะเหลานาก๊อกในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นี้ ดังนั้นก่อนถึงวันงานจริงเนาะ คณะญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาก็ได้มาเตรียมเนาะ ราชวัตรฉัตรธงจัดจรอมจัด พิธีการต่างๆอย่างมากมายนะบรรยากาศเป็นเช่นไร จะได้พาทุกท่านดูชมบรรยากาศการ เตรียมสถานที่เนาะเพื่อทำบุญออกพรรษาที่วัดสะเหลานาก๊อก เมื่อดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง YouTube วัดสะเหลานาก๊อกก็จะขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะทุกท่าน
โอ้ยต้องลงไหวว่าหน้าเผาอยู่กักตุกมุนบ่
นี่มาทายเอาแต่
โอ้ยจะนับเลยตอนนี้ก็เดิมอยู่ไทย
อ๋อเนี่ย
จริง
ก่อนจี
วัด
นาอยู่ในนาอยู่
นี่ถ้าคนลงลูกเนี่ยรอยห้องน้ำดปีเลย
ทางสุนได้มันเมื่อเจ้าตา
น่ะตรา
จี
จอดจอด
ตาทางรอยห้องน้ำดปี
ก็
วันไหนเคยเนาะ
เมื่อมา
นี่เราตามปรับมันอย่างเดียว
ก็ ก็เจกีน้องไหม
นอปีกี่องค์
น้ำเผาเผา
เผาบะยัวอยู่แต่เผาเผา มันเมื่อ
สุขธรรมะสวัสดีทุกท่านนะก็ช่วงนี้นะก็ใช้การพากย์สดเอา เพราะว่าในการทำงาน ก็มีการเปิดเพลงด้วยกลัวละเมิดลิขสิทธิ์ของเพลงก็เลยใช้การบรรยายสดและก็ให้ท่านทั้งหลายได้ดูเนาะญาติโยมสาธุชนชาวบ้านสะเหลานาก๊อกบ้านขนุนตะวังนาก๊อกกลาง นาก๊อกตะวันออกและก็บ้านใกล้เรือนเคียงญาติโยมเฒ่าแก่นะ ก็มาเตรียมเนาะทำบายสีทำขันห้าขันแปด ทำราชวัตรฉัตรธงเนาะเย็บบายสี เพื่อเตรียมงานบุญออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็จะมีพิธี แห่คัมภีร์อัญเชิญพระคัมภีร์ จากป่านะเป็นสมุติเป็นการอัญเชิญพระเวสสันดรชาดก กลับเข้าสู่เมืองหลังจากที่ไป บำเพ็ญประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่เขาคีรีวงกตนะก็ก่อนจะมีการเทศหรือมีการแสดงพระธรรมเทศนาก็มีการอัญเชิญพระคัมภีร์อัญเชิญพระเวสสันดรชาดกเข้าสู่เมืองแล้วก็เมื่อเข้าสู่เมืองแล้วก็ มีการแสดงธรรมเนาะทุกท่าน อันนี้ก็ในช่วงนี้ก็ญาติโยมก็กำลังเตรียมเนาะ ทำคันห้าคันแปดทำบายสีเพื่อประกอบพิธีเนาะประดับราชวัตร สมมติเป็นป่าเป็นเขาคีรีวงกต เป็นที่พำนักอาศัย ของพระเวสสันดรนะญาติโยมก็กำลังร่วมด้วยช่วยกัน ก็ญาติโยมที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube ของ Wat Salaonakok นั้นในส่วนนี้ก็ญาติโยมก็กำลังช่วยกันเย็บคันบายสี เย็บคันบายสีนะทุกท่าน แล้วก็ภาพที่ท่านทั้งหลายเห็นก็เป็นจรอมคือ เอาไว้สำไรไว้ใส่เนาะ เครื่องเส้นสังเวยเนาะทั้งแปดทิศบูชาเทวดาอุทิศให้กับ เทวดาทั้งแปดทิศแล้วก็ที่ทำนี่ก็เตรียมเนาะเพื่อที่จะ ทำไม้ไผ่ไปทำเป็น ลูกกรงเนาะลูกกรงสานเป็นลูกกรงอันนี้ก็ส่วนของราชวัตร นะก็ประดับตกแต่งด้วย ต้นไม้ใบไม้มีต้นกล้วยแล้วก็มีขนมนมเนยมี ทุ่งเนาะทุ่งแปดเหลี่ยมแล้วก็มีอะไรประดับต่างๆมากมายเพื่อประดับให้อลังการให้เกิดความสวยงาม นะในส่วนนี้ก็ ให้ทุกท่านได้ดู ภาพเนาะการเตรียมงานเตรียมสถานที่ราชวัตรฉัตรธง เตรียมธรรมะเตรียมต้นกล้วยเตรียมจรอมนะเตรียมจรอมแล้วก็เตรียม โต๊ะหมู่นะโต๊ะหมู่และอะไรหลายๆอย่างที่ศาลาโรงฉันของวัดเสลานาก๊อกก็มี คณะศรัทธาญาติโยมมาร่วมกันจะเตรียมกันอย่างเยอะแยะมากมายวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรก พรุ่งนี้ก็ต้องมีการเตรียมกันอีกอย่างเยอะแยะมากมายมีการเตรียมข้าวต้มมีการเตรียมธง มีการเตรียม ประเรือดเนาะประเรือดคือที่กั้น ภัยนะประเรือดคือประเรือดคือที่กั้นภัยของพระอุปคุตป้องกันมารมาผจญภัยนะก็จะทำไว้ทั้งแปดทิศเพื่อเป็นซุ้มเป็นรั้วป้องกันภัยเป็นกำแพงป้องกันภัยของพระอุปคุตที่ป้องกันมารที่จะมาย่ำยีเพราะว่าก่อนที่จะมีการแสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดก ก็จะมีการเทศอุปคุตด้วยนะทุกท่านในส่วนนี้ก็ก็เลยมีการทำ เปลือดเนาะเป็นภาษาเขมรคือรั้วหรือกำแพงป้องกันภัย ในส่วนนี้ก็ญาติโยมก็กำลังประดับตกแต่งนะประดับตกแต่งช่วยกันเนาะ มีอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นนก เป็นธงเนาะเป็นธงเป็นธงสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมได้อย่างสวยงามเนาะทุกท่าน ก็จะมีหญ้าคา มีอย่างอีกหลายอย่างมีขนมนมเนยนะทุกท่าน ก็ทุกคนก็จะช่วยกันนะเพื่อประดับตกแต่ง บริเวณราชวัตรให้เกิดความอลังการให้เกิดความสวยงามทั้งอ้อยทั้งมะพร้าว ทั้งผลไม้รากไม้ทั้งใบไม้นะทุกท่านก็มาประดับตกแต่งก็ นี่ก็ธรรมะที่พระขึ้นเทศขึ้นเทศ ก็จะประดับตกแต่งก็ในใต้ธรรมะก็จะมีโอ่งที่ เรียกว่า มีปลาและเต่าและก็สัตว์น้ำทั้งหลาย เพื่อที่จะนำไปโปรดหลังจากที่มีการแสดงธรรมจบนะทุกท่านก็เลยต้องมีการทำป้องกันนะภัยอันตรายป้องกันไม่ให้สัตว์ออกไปข้างนอก แล้วก็อันนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะหมู่ที่ตั้งเครื่อง ขันห้าขันแปดตั้งโต๊ะหมู่ตั้งพระประธานนะทุกท่าน อันนี้ก็ถ้าพิธีที่ใหญ่จริงก็จะมีการเบิกพระเนตร มีการอภิเษกต้นโพนะต้นโพในพิธีใหญ่แต่ว่า ในส่วนของพิธีเนาะทำบุญออกพรรษาเทศคัมภีร์ที่วัดเสลานาก๊อกก็จะย่อลงเป็น บางส่วนเพื่อสะดวกและก็เหมาะสมกับกาลเวลา กับยุคกับสมัยนะเพราะว่าทุกคน ผู้ที่จะฟังธรรมนะผู้เพื่อผู้ที่จะฟังธรรมเนาะก็เหลือแต่คนเฒ่าคนแก่ไม่มากเท่าไหร่ส่วนคนรุ่นใหม่นะก็จะไปในด้านความสนุกสนานในการรำซึ่งในขบวนแห่ ก็จะมีขบวนรำด้วยซึ่งแห่ก็แห่วันที่ยี่สิบ แปดนะยี่สิบแปดตุลาคมแห่คัมภีร์เข้าสู่วัด ยี่สิบเก้าก็เทศคัมภีร์มหาเวสสันดรชาดกตลอดทั้งวันนะทั้งวันแล้วก็สามสิบ ก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะอันนี้ก็คุณยายกำลังพากัน เย็บขันบายสี แล้วก็ห่อข้าวต้มนะลูกโยนนะก็ต้องลูกโยนแล้วก็ข้าวห่อข้าวต้มแหลมนะทุกท่านก็ส่วนนี้ก็ ฝากทุกท่าน